สวัสดีตอนเย็นๆครับวันนี้วันที่ สิบ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตอนนี้เราออกมาจากพอร์ต ชิบลอนตาแล้วฮะ เราจะมุ่งหน้าไปประเทศอเมริกาครับ วิ่งจากนี่ไปฟลอริดาก็ประมาณ สิบ หกสิบเจ็ดวันครับ เราน่าจะถึงต้นเดือน พฤษภาครับ อันนี้เป็น ประเทศชายฝั่งประเทศสเปนครับเรา ผ่านบ่อยครับปีหนึ่งสองสามครั้งครับเนี่ยช่องคิบลอนตาเนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศ โมร็อกโกครับฝั่งนี้ สะพานเดินเรือครับวันนี้อยู่ มุ่งหน้า ประเทศอเมริกา อี ที เอ วันที่ห้าเดือนเมษายน นี่เราอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกนะ ก็ไม่กลางแล้วก็เพิ่งออกมาเมื่อวานจากยิบรอลตาร์ นี่เราจะไหว้แม่ยานางกันนะ เป็น ผมเชื่อครับเป็นประเพณีชาวเรือปฏิบัติมา วันนี้ก็จะลวด <laughs> ต้องเรียกลวดเดียวนะ ส่งน้ำพระไปด้วยนะอันนี้ น้ำพระ หลวงพ่อโสธรนะ คลื่น สงบแต่ว่ามีคลื่นใต้น้ำอะ ท้องฟ้าก็ขุ่นมัว ลมนิดหน่อย ปะแป้งกันแล้ว บรรยากาศครับวันนี้วันที่ สิบเก้าเราล่าช้ามาหลายวันนะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนื่องจากติดภารกิจเรา นี่เพิ่งออกมาเมื่อวานครับเราก็ ไหว้แม่ยานางด้วยสงน้ำพระไปด้วยครับวันนี้ ตอนเย็นก็จะมีมินิปาร์ตี้ฮะ ชุ่มฉ่ำอากาศไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนนะไม่ร้อนแล้วตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เครื่องไหว้เรา
ถ้าระวังเนี่ยตรงตรงคอมมิ่งครับ
นี้วิ่ง speed สิบสาม นอตครับ ถึง เอ ที เอ ที่ แทมปาสหรัฐอเมริกาวันที่ห้าเดือนเมษายน นี้เราอยู่ มหาสมุทรแอตแลนติกครับมุ่งหน้าสหรัฐอเมริกา นี่เป็น เรดาร์ S-band ครับ นี่เป็น เอ็กซ์ ดิส เก็บภาพบรรยากาศไปฝากทางบ้านนะ <laughs> สงกรานต์อันล่าช้า <laughs> ปะแป้งกัน
ไปขอปืนมาเมื่อเช้า
<laughs>
ไม่กินพี่
เครื่องไหว้ของเรา
ก็เปิดเอาสิ โอ้โห
นี่หัวหน้าเราก็กำลัง สรงน้ำพระฮะ เนื่องในโอกาส วันสงกรานต์ครับปีใหม่ไทย สิ่งไม่ดีก็ ให้ไปกับ สายน้ำครับดีๆก็เข้ามาครับ <laughs>
พี่ไปส่งไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
เออ
กลัวร้อนต้องเครื่องร้อนอยู่ช่วงนี้ พี่ผมผมลูกเรือเหรอพี่ อ่าน้ำเบสน้ำเบสน้ำเบสมานี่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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พ่อใหญ่มาคนละคนเลยพ่อใหญ่ เอาทุกคนมาลงมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาแล้วอ่ะนะ ผมหน่อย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  เอาลูกเรือใครใครมารับมารับมารับของจากผู้ใหญ่
<laughs> ขอบคุณครับ อยู่ดีไม่แหงชุ่มฉ่ำตลอดปี <laughs> อากาศค่อนข้างเย็นครับไม่ร้อนเหมือนบ้านเรา อันนี้เจอน้ำก็ สะดุ้งแล้วอันนี้ กำลัง สมาชิกเรากำลัง สรงน้ำพระครับ เครื่องเราก็ นี่เราจะไหว้ทั้ง สองที่เลยครับทั้งสองแผนกนะไหว้ข้างบนด้วยข้างล่างด้วย กัปตันก็จะมาไหว้ด้วยครับวันนี้ สภาพของแต่ละคนนะ เออ ก่อน ไม่เมา อ่า ได้ที่แล้วเริ่มแล้ว
เตรียมแป้งเลยครับเตรียมแป้งเลยครับผม
<laughs> อ่า ซักเอาซักเอา
ขออนุญาตปะแป้งเลยนะครับผม
ปากลูกพี่ใหญ่อะ <laughs> ครับ ครับ <laughs> สงกรานต์วันนี้ปีนี้อากาศเย็นมากเลยครับทั้งเรียนทั้งลม <laughs>
เอาเอาเล่นเลย ให้ทำอะไร
เป็นเกมมาราธอนนะเกมเกมอะไรเขาเรียกเกมอะไรมาราธอนนะ
การเรียนโรงงานมันไม่ทำอะไร
<laughs> ที่กลางทะเล มหาสมุทรแอตแลนติกอ่ะอันนี้วันที่สิบเก้า
เป็นทีมละแปดคนทีมละแปดคน
นี่จะเล่นกิจกรรมกันนะมีเกมมาราธอนเกม <laughs> ปาแป้งกินเค้กครับกินเป๊ปซี่นะ
แม่ไปจับซ้ายกับขวาเรียกมาทีมละแปดคนทีมละแปดคน
เออ กำลังแบ่งฝากแบ่งฝ่ายกันนะตอนนี้ จะมีซูชิครับเป๊ปซี่ครับมีเค้ก
ผ่าน ผ่านเปียกหนึ่งคน
เตรียมซูชิแล้วอ่ะ
กติกานะกติกากติกาคือห้ามกินหกห้ามกินหก ไม่เดี๋ยวแบ่งแบ่ง
<laughs> ซูชิอ่ะ
เดี๋ยวพอฐานฐานแรกฐานแรกพอกินเสร็จมาแต่ฐานสองแล้วฐานสองค่อยกินออกเสร็จมาสามสามไปสี่
<laughs>
อันนี้ก็กินให้หมดพี่จะกินยังไงก็ของพี่ กินให้เร็ว
อ่า <laughs> กินเป๊ปซี่กันนะเป๊ปซี่ใครกิน
ทีมไหนแพ้โดนชุบแป้งทอด อย่าโกงอีหรอก
นี่นี่ผมกินที่ไหนเนี่ย
พ่อใหญ่เร็วพ่อใหญ่เร็ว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 
อ่า แข่งกันกินเค้กครับโอ้
พ่อใหญ่แล้ว
<laughs> โอ้ย ตายแล้ว
ไม่กินได้ป่ะ ไม่กินได้ป่ะ
ทีมนี้ดูทีมนี้ครับ
เดี๋ยวพอดีเขาเจ็บมือ
ไอ้ไอ้
โอ้ย ระวังระวังติดคอ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เป็นไงเป็นไง ฝั่งนู้นก็หมดแล้วนะ <laughs> ว้าวว้าวว้าว ดูหน้าดูหน้าคนกินนะอ่า <laughs>
หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้แจ็คเร็วๆดิ
โชเช่ครับโชเช่โชเช่
ทีมแพ้โดนชุบแป้งทอดนะเร็ว
แต่เมื่ออ่ะกินโชเช่อะ <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับรสชาติเป็นไง
ทำไมหน้าแดง
<laughs> อ่าทีนี้กินมาม่าผัดกันมาม่าผัด
ๆเยี่ยมเยี่ยมไป
<laughs> ว้าวว้าวโอ้นี่ <laughs> อ๋อใจเย็นใจเย็นเรากินหมดแล้ว <laughs> เออ อ๋อ ทิ้งห่างมากเลย <laughs> แต่มือแต่มือเอาโอเค โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> ฝีมือครับฝีมือ ทิ้งห่าง <laughs>
เอาจริงนะบอกแป้งจริงนะค่ะ
เอามาพูดจริงแพ้
พี่ช่างมาพี่ช่างมาพี่ช่างมา ทำโทษเลยเดี๋ยวทำโทษเลยเฮีย
ทำไงมันพี่ว่าไม่ถึงคนอื่นไม่แตกมันทำยาก
เกมประคองลูกโป่งครับประคองไข่
เดี๋ยวก่อนไปเป่าใหม่ ไปเป่าใหม่แล้วงั้นเดี๋ยวนี้ตั้งวงก่อนตั้งเป็นวงกลมผู้ผมไปอยู่ที่ใครนะโดนทำโทษ
<laughs> อ่าอ่าโอ้ <laughs> แต่ก็เนี่ยครับพี่ตีโอ้พี่ตี <laughs> อ่าวิธีเนี่ยฮะ ทำเหมือนเด็กเลยอะ แตกแล้ว แตกแล้วเหรอ เกมอะไรของเขาเนี่ยฮะใจต่อยาวเอา <laughs> อ๋อ เกมต่อผ้าเอา
นี่เรามียางเก่ง
มีทั้งกางเกงในฮะโอ้ยตายแล้ว
ใจเย็น
<laughs>
ไม่ต้องถอดเกงในเลย
เอ๊ะ กล่าวว่า ตัดเชือกแล้วจะยาวอีกขึ้นอีกหน่อยฮะเนี่ย <laughs> ตัดตัดตัดเอา โอ้ย โอ้ย <laughs> ยาวนี่ยาวกว่าเพื่อนเลยนี่
เอาทำไมเราสู้เขาไม่ได้ล่ะ เออเออพลังเออพลัง เฮ้ยนี่กันไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ย ยาวที่สุด <laughs> โอ้ทีมนี้ยาวมากเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยผลงาน ต้องเอาขนาดนี้ต้องจะยาวที่สุดนะ <laughs> ว่าสุดท้ายนี้ต้องแก้กางเกงในมาต่อกันแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอ้
สู้ไหมทีนี้สู้อีกไหม
นะนะกูทุ่มทุนว่ะ
คุยได้ไหมเนี่ย สอนไม่ได้อะคุยสอนไม่ได้อะ
มาแล้วมาขบวนแห่แล้ว วันนี้จะแห่รอบลำแล้วเนี่ย รถแห่อะ
อ่ะมามามาเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นลูกลูกปล่อยอีกรอบนึงลูกปล่อยอีกรอบนึง ส่งลูกโป่งเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหมือนเอง
เอางี้
เฉพาะมือครับห้ามเอาเสื้อหุ้ม <laughs> อ่ะ
ต่อที่เครื่องวะเนี่ยกินเบียร์
น้ำแตกกินเบียร์
แตกที่ใครกินเบียร์เพลงอยู่ที่ใครกินเบียร์เหมือนกันค่ะ ไปค่ะเริ่ม
ลำบากใจมากเลย
อ่ะ
สามโมระวังครับ
แตก แตกคามือเลย แตกต้องโดนทำโทษครับเนี่ยกินเบียร์ กินหมดทีเดียวเลย อ๋อ
มามามาจากไหนมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนมาจากไหน มาจากไหน มาจากไหน
พิธีชนเบียร์ กลับไป
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีกันปีใหม่ครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับกำไปกำไป อยู่ดีมีแห้งครับสุขีสุขังสุข พิธีรดน้ำไฟแมนครับ
ไหนเลยไหนเลย
รดน้ำไฟแมนกัน
คนใจเย็นเลยคนใจเย็นเลย
อารมณ์มันได้ไปตามอารมณ์นะ กระบวนแห่แล้ว กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอ่ะนี่ คลื่น เริ่มแรงแล้วเริ่มโยกแล้ว แต่ไม่รู้พวกเราเมาเหล้าหรือเมาคลื่นกันแน่เนี่ย เรืออยู่กับโซ่สมอครับ ไฟจะแรงสักหน่อยครับวันนี้ เนี่ยบาร์บีคิวคลุกฝุ่นโอ้ แรงไปแรงไปไฟแรงไป ไม่แล้วเนี่ย ฮะ โอ้ครับมันแรงมากเลยไฟลุกชดช่วงชัชวาล <laughs> นี่เรามาบาร์บีคิวกัน สักหน่อยนะ วันสงกรานต์ย้อนหลังครับ ไฟแรงไปหน่อย น้ำมันนะด้วยความเป็นน้ำมันมันเป็น เป็น ไม่ใช่แลแล้วก็นี่ลาแล้วเนี่ย <laughs> ปาร์ตี้วันนี้ครับ <coughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ใครมีฝีมือก็ ฝีมือทุบน้ำแข็งเนี่ย <laughs> ทุบน้ำแข็งเหรอ อันนี้อะไรนะเขาเรียกแร็กเก็ตใช่ไหม แร็กเก็ตที่แปลว่าไม้ตีเทนนิสนะ <laughs> มันจะแข็งแค่ไหนนะ โอ้สุดยอด วันนี้ยาย่าการันตีฮะ <laughs> อร่อยแน่นอน <laughs>
ก่อนได้ไหม ได้ครับ
การลงมีดนะ <laughs> ไฟลุกไฟลุก บาร์บีคิวไฟลุก บรรยากาศข้างใน
ของพี่ทุกคนค่ะ พี่ทีมทีม เอ นะพี่นะ พี่อยู่ทีมไหน
มีคนมีคนทีมบีครับมีคนทีมบี
พี่ทีม บี เหรอ
ไม่ได้จับ
จำไหมพี่พี่จำไหม
ไอพี่หลาย
โถครับโถจับโถแบ่งแบ่งสาย
พี่แล้วพี่ทีม บี พี่จำไหม
นี่ฮะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สภาพ
อ่าโอเคฮะ เกมต่อเสื้อผ้าครับนี่ยาวที่สุดแล้วทีมนี้
ตั้งชื่อทีม
รางวัลเท่าไหร่ครับยี่สิบดอลลาร์ครับโอเค อันนี้กัปตันก็จะซื้อเบียร์แล้วเนี่ย
ตัวนี้โอนเลย
อ่าโอเค เจ้าท่า เอฟ ซี ครับดูไว้ก่อนเลยนะ เจ้าท่า เอฟ ซี